ประติมากรรมชำรุดแต่งามที่สุดในสยาม โดยศิลปวัฒนธรรม รูปปั้นหล่อสำริดชำรุด แต่งามที่สุดในสยามคือพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรปัทมปราณี พบที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ปัจจุบันตั้งแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร ในกรุงเทพมหานคร ส่วนชำรุดของรูปปั้นหล่อสำริดพระโพธิสัตว์หักหายไปมากกว่าส่วนหนึ่งที่เหลือ แต่ส่วนที่เหลือคือ อวโลกิเตศวรครึ่งองค์ ตรงนาภี วงเล็บสะดือ พระกรหักหายไปทั้งสองข้าง เครื่องประดับศีรษะส่วนบนหายไป หมดเหลือแต่กระบัง คือพนลาภวงเล็บหน้าผากเพียงเล็กน้อย แต่แล้วส่วนที่เหลือของพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรปัทมปราณี กลับเป็นส่วนที่งามที่สุดจนไม่แน่ใจว่าถ้าครบสมบูรณ์ทั้งองค์แล้วจะแลเห็นความงามคลาสสิกอย่างนี้ได้หรือไม่ครับ พระโพธิสัตว์องค์นี้เคยปั้นแล้วก็หล่อขึ้นโดยดินแดนแถบนี้เองครับ อาจเป็นที่เมืองไชยาหรือเมืองใดแห่งหนึ่งในภูมิภาคอุษาคเนย์ตั้งแต่เขตสยามประเทศลงไปจนถึงเกาะชวาของประเทศอินโดนีเซียครับ เพราะเป็นบริเวณที่เกี่ยวข้องกับรัฐสำคัญที่รู้จักกันทั่วไปนั่นก็คือศรีวิชัย นับถือพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับ มีพระโพธิสัตว์เป็นรูปเคารพสำคัญ และทำขึ้นในเรือนพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด เพราะพบข้อความในศิลาจารึกกล่าวถึงพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเอาไว้ครับ ไม่มีถ้อยคำพรรณนาใดๆ ที่จะกล่าวถึงความงามของรูปปั้นรูปหล่อชำรุดที่งามที่สุดองค์นี้ได้ครบถ้วน เว้นแต่ท่านพระพุทธทาสภิกขุแห่งสวนโมกครับ ได้นะครับ เขียนถึงนะครับความงดงามของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรไว้ในหนังสือนะครับ แนวสังเขปของโบราณคดีรอบอ่าวบ้านดอนนะครับ พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ว่า ท่านจงพิจารณาดูภาพของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรดูอีกครั้งหนึ่ง ท่านจะเห็นความงดงามของงานศิลปะแบบปาละ นับไม่ใช่เพียงสำคัญเท่านั้น ความมุ่งหมายของการทำรูปอวโลกิเตศวรนั้น เขามุ่งหมายที่จะให้เห็นการแสดงธรรม ในรูปตัวรูปปั้นนั้นเองด้วย ครั้งในเคล้าหน้าของรูปประติมากรรมนั้น ต้องมีธรรมสามประการให้เห็นอยู่ชัดเจน คือ ความเมตตา ความสุข ความฉลาด ความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่ ใครอ่านหน้าของพระโลกิเตศวรออก คนนั้นเห็นธรรม คือเมตตา ปัญญา และสันติเป็นอย่างน้อยครับ เสด็จกรมดำรงราชานุภาพทอดพระเนตรบนหลังช้าง สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อครั้งที่ดำรงตำแหน่งเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้เสด็จตรวจราชการมณฑลต่างๆทั่วทั้งประเทศนะครับและเมื่อได้เสด็จเข้าที่มณฑลปักใต้ได้เสด็จไปนมัสการพระบรมธาตุที่วัดพระบรมธาตุไชยาที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็ได้พบกับรูปพระโพธิสัตว์องค์นี้ครับ ความตื่นเต้นครั้งแรกที่ได้พบครั้งนั้นนะครับเป็นเรื่องที่เล่าขานกันสืบต่อมาดังนั้นที่ท่านพุทธทาสได้บันทึกเอาไว้สมเด็จพระกรมดำรงราชานุภาพประทับอยู่บนหลังช้างที่นั่งสวดทอดพระเนตรนะครับทอดไปเห็นวัตถุสิ่งหนึ่งที่วางอยู่บนข้างของทางเสด็จท่านพระพุทธทาสได้บันทึกต่อไปอีกว่า อวโลกิเตศวร พบที่สนามหญ้าตรงหน้าบริเวณกำแพงพระบรมธาตุออกไป เสด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพพบด้วยพระองค์เองผู้ที่เคยเป็นเจ้าหน้าที่ในเวลานั้นเล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่าท่านทอดพระเนตรเห็นตั้งแต่อยู่บนหลังช้าง ช้างยังไม่ทันจะทรุดตัวยงลงอย่างเรียบร้อยท่านรีบลงมาอย่างกระวนกระวาย กลัวจะหล่นลงมาท่านไปอุ้มรูปนี้ขึ้นมาด้วยพระองค์เอง ที่แสดงว่าท่านเป็นนักศิลปกรรมและนักโบราณคดีเพียงใด ตำแหน่งที่ทรงค้นพบนะครับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์นะครับทรงบันทึกเอาไว้ในจดหมายระยะที่ท่านไปตรวจราชการที่มณฑลแหลมมาลายูที่รศหนึ่งสองหนึ่งนะครับที่คราวพระองค์ได้เสด็จไปยังวัดพระบรมธาตุไชยาว่า นอกกำแพงนั้นนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือมีโบสถ์พราหมณ์พระภิกษุปฏิมากรและก็รูปปั้นต่างๆที่รูปพระโพธิสัตว์รูปพระอิศวรซึ่งพระเจ้าน้องยาเธอเสนากระทรวงมหาดไทยได้ให้นำไปเก็บไว้ที่กรุงเทพและในแผนผังของวัดบรมธาตุไชยาที่ทรงวาดไว้มีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่อยู่ภายในวิหารของพระศิลาแดงสามองค์ซึ่งอาจารย์มานิตวันลบโคดมนะครับสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นตำแหน่งที่ตั้งที่ท่านระบุว่าเป็นจุดที่ค้นพบพระบรมรูปพระโพธิสัตว์ก็เป็นไปได้ครับ ในหนังสือแนวเขตของโบราณคดีรอบอ่าวบ้านดอนของท่านพุทธทาสภิกขุยังเล่าไปอีกว่านะครับเมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ค้นพบเทวรูปองค์นี้แล้วก็นำเข้าไปถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่กรุงเทพมหานครและความงดงามของเทวรูปนี้ทำให้ตื่นเต้นกันยกใหญ่เลยนะครับ เมื่อเข้าไปกรุงเทพแล้วนะครับผมถึงกับเสด็จเจ้ากรมพระยาดำรงราชานุภาพต้องเข้าประชุมกับเสนาบดีตามปกติซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเป็นประธานในที่ประชุมครับสมเด็จเจ้ากรมพระยาแกล้งเสด็จไปสายไม่น้อยกว่าสามสิบนาทีถึงกับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวบ่นไม่พอพระทัยและก็ทรงกระสับกระส่ายเพราะทรงบ่นว่าไม่เคยพลาดเวลามาสายเลยครั้งสมเด็จเจ้ากรมพระยาไปถึงมีมหาเล็กอุ้มอวโลกิเตศวรสำริดองค์นั้นตามไปด้วยนะครับผมพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงจ้องอย่างตื่นเต้นและก็ทรงตรัสด้วยพระองค์อย่างตื่นเต้นว่าอะไรอะไรของเธอดำรงคือว่าวันนั้นเลยไม่ต้องประชุมข้าราชการพอดีกลายเป็นเรื่องชื่นชมแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในรูปของประติมากรรมอวโลกิเตศวรสำริดองค์นี้นะครับกันไปจนเสียเวลากันทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นพระบรมสัตว์องค์นี้ทรงถูกเก็บไว้ในพระบรมมหาราชวังครับจนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดพระราชทานให้นำมาตั้งแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครครับ นี่คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปราณี ปัญหาที่ตามมาภายหลังในการค้นพบคือเทวรูปองค์นี้เป็นเทวรูปของพระโพธิสัตว์องค์ใดนักวิชาการทั้งหลายได้ลงความคิดเห็นร่วมกันว่าเทวรูปองค์นี้เป็นเทวรูปของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรครับในคติของศาสนาพุทธนิกายมหายานนับถือและให้ความสำคัญกับพระโพธิสัตว์มากเชื่อกันว่าพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่บำเพ็ญเพียรและก็ประพฤติปฏิบัติจนสามารถเข้าสู่นิพพานได้แล้วแต่ด้วยความเมตตาจึงไม่ไปเสด็จสู่พระนิพพานยังคงโปรดสัตว์โลกทั้งเพื่อให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏและจะเสด็จสู่พระนิพพานเป็นองค์สุดท้ายจำนวนของพระโพธิสัตว์มีมากมายดุจเม็ดทรายในมหาสมุทรครับเช่นพระโพธิสัตว์วัชรปาณีพระโพธิสัตว์ปัทมปราณีพระโพธิสัตว์ศิวปราณีและก็อื่นๆอีกมากมายครับ แต่องค์สำคัญยิ่งใหญ่และก็มีผู้นับถือแพร่หลายที่สุดก็คือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรครับพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนี้เป็นเทพที่ทรงไว้ซึ่งความเมตตากรุณาต้องนำพามวลมนุษย์ไปสู่นิพพานสัญลักษณ์สำคัญของพระองค์คือรูปจำลองพระอมิตาภะหรือพระพุทธเจ้าปางสมาธิประทับอยู่บนยอดเขามงกุฎในสมัยศรีวิชัยซึ่งนับถือพระโพธิสัตว์องค์นี้อย่างแพร่หลายและได้พบรูปพระโพธิสัตว์องค์นี้อีกหลายองค์ในคาบสมุทรทางภาคใต้รวมทั้งบริเวณเกาะสุมาตราเกาะชวาในอินโดนีเซียด้วยครับ แม้จะทราบว่าเป็นพระโพธิสัตว์องค์ใดแต่ก็ยังติดขัดอยู่ทรงที่จะแสดงปางอะไรและพระกรหักหายไปทั้งสองข้างจึงเรียกกันแต่เพียงว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรครับโดยดอกเตอร์พิริยะไกรฤทธิ์นะครับเป็นผู้อธิบายว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนี้น่าจะประทับอยู่ที่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรปัทมปาณีหมายถึงอวโลกิเตศวรผู้ถือดอกบัวโดยอาศัยหลักฐานสำคัญคือจารึกหลักที่ ยี่สิบสาม พบที่วัดเวียงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสลักขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ข้อความในด้านในระบุว่ากล่าวถึงพระพุทธเจ้ากรุงศรีวิชัยผู้สร้างปราสาทอิทธิบูชาเทพสามพระองค์ว่า ปราสาททั้งสามนี้งามราวกับเพชรในภูเขาอันเป็นมนทินของโลกทั้งปวงและเป็นที่บังเกิดความรุ่งเรืองแก่ไตรโลกพระองค์ได้ถวายแก่พระชินราชประกอบด้วยพระศิระอันเลิศกว่าพระชินะทั้งหลายซึ่งสถิตอยู่ในทศทิศ ข้อความดังกล่าวสอดคล้องกับคัมภีร์มูลชูศรีมูลกันปักซึ่งรวมนี้เกิดขึ้นในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กล่าวว่าพระโพธิสัตว์โลกิอวเตศวรทรงมีฐานเป็นหัวหน้าของเทพในกลุ่มดอกบัวซึ่งมีสัญลักษณ์ของวิธีการที่จะนำไปบูชาปัญญาและก็โพธิญาณในขณะที่พระโพธิสัตว์นะครับวัชรปาณีทรงเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาและพระพุทธเจ้ามหาไวยโรจนะทรงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพระโพธิญาณครับ ความเชื่อนี้ที่มีการบูชาเทพทั้งสามองค์ร่วมกันที่จันทิเมนดุดในชวาภาคกลางได้ทำรูปพระพุทธเจ้ามหาโรจนะไว้ตรงกลาง เบื้องซ้ายของพระพุทธรูปองค์พระโพธิสัตว์วัชรปาณีและเบื้องขวาคือพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสองกรนามว่าปัทมปาณีทรงถือปัทมะคือดอกบัวในพระหัตถ์ซ้ายพระหัตถ์ขวาแสดงเป็นปางประทานพรครับ ถ้าไม่ชำรุด จะงดงามสุดในสยาม ปราสาททั้งสามหลังที่กล่าวถึงในจารึกคือโบราณสถานวัดแก้ววัดหลงและก็วัดเวียงที่ชัยยาส่วนรูปที่พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรที่พบคือน่าจะเป็นปางปัทมาปราณี พระโพธิสัตว์ปัทมปราณีที่พบมักจะเป็นรูปของการยืนประทับนะครับเช่นกับพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ปัทมปาณีอีกองค์ที่ค้นพบทางภาคใต้แล้วก็พบว่าเป็นเทวรูปของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรทางด้านทิศตะวันออกของอินเดียมีลักษณะคล้ายคลึงกันที่มากที่สุดแม้ว่าเทวรูปองค์นี้จะมีสี่กรแต่ก็เป็นไปได้ว่าพระโพธิสัตว์องค์ที่พบที่ชัยยาจะมีลักษณะคล้ายกันคือประทับยืน พระหัตถ์ขวาแสดงถึงปานประทานพรพระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัวและบนศีรษะมีรูปพระอริยนิพุทธิประทับยืนขัดสมาธิอยู่ด้วยครับ งามสุดในสยามมาจากไหนใครสร้าง ด้วยสัญลักษณ์ที่งดงามแสดงฝีมือของช่างสันสูงทำให้ผู้สนใจหลายท่านคิดว่าพระโพธิสัตว์องค์นี้เป็นของที่นำเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะมาจากประเทศอินเดีย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ผาสุกอินทรวุฒิ อธิบดีคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรอธิบายถึงเรื่องนี้ว่า ไม่น่าจะเป็นของที่นำเข้ามาจากอินเดียเพราะอินเดียที่ร่วมสมัยกันก็คือนาลันทาจะเก่งเรื่องสลักหินมากกว่าการหล่อองค์สำริดครับ พระโพธิสัตว์องค์นี้เป็นศิลปะของศรีวิชัยอิทธิพลของชาวภาคกลางและพบที่ชัยยาเป็นศูนย์กลางของความสำคัญของอาณาจักรศรีวิชัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ครับ แต่ในประเด็นที่มีว่าน่าจะมีการหล่อขึ้นที่ไหนนั้นยังไม่มีการค้นพบหลักฐานอย่างชัดเจนเพราะยังมีการขุดพบที่ภาคใต้ไม่มากนักจากหลักฐานที่พบในปัจจุบันจึงบอกได้แค่เพียงว่าเป็นเทวรูปที่มีอิทธิพลศิลปะของชาวชวาภาคกลางซึ่งเป็นภาคที่ได้รับการหล่อขึ้นที่ชัยยาเลยก็ได้เพราะได้พบพระโพธิสัตว์สำริดฝีมือดีเช่นนี้ที่ชัยยาอีกหลายองค์นะครับ ส่วนการผสมโลหะเป็นชิ้นส่วนหนึ่งที่สำคัญก็เกิดข้อโต้แย้งว่าเพราะผลจากการวิเคราะห์ของกรมทรัพยากรธรณีปรากฏว่าประติมากรรมสำริดที่พบในแหลมมาลายูนั้นส่วนผสมส่วนใหญ่เป็นทองแดงมีดีบุกผสมอยู่เพียง เจ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทั้งที่ดีบุกเป็นสินแร่ที่มีการค้นพบในคาบสมุทรมาลายูนี่อาจจะเป็นไปได้ว่าประติมากรรมเหล่านี้ถูกนำเข้ามาจากอินโดนีเซียซึ่งดอกเตอร์ผาสุกมีความเห็นว่าแต่ถึงแม้จะมีการหล่อขึ้นมาที่หมู่เกาะชวาหรืออินโดนีเซียก็ไม่เป็นปัญหาเพราะในอดีตเป็นพื้นที่ของอาณาจักรศรีวิชัยเช่นเดียวกันเราต้องนึกถึงภาพของอาณาจักรในอดีตเป็นหลักไม่ใช่เส้นเขตแดนอย่างในปัจจุบันครับข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ยังคงเป็นประเด็นที่นักวิชาการจะต้องค้นคว้าและก็ถกเถียงกันต่อไปครับ แต่ที่สำคัญก็คือการค้นพบพระโพธิสัตว์องค์นี้ที่ไชยา เป็นประจักษ์พยานถึงความเจริญรุ่งเรืองของรัฐที่มีชื่อว่าศรีวิชัยในคาบสมุทรทางภาคใต้ จนสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่งดงาม และก็ทรงคุณค่าได้เช่นนี้ครับ โอเคนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับบ่าวต้นด้วยนะครับ สวัสดีครับ